โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็กลับมาแจกสกินอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ โอเคก็เป็นตามคำขอนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะมาแจกตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นเมาส์ก่อนนะ ขอปรับแป๊บหนึ่งนี่ โอเคมา ก็จะเป็นสูทตัวนี้นะครับ สีขาว มีโลโก้ I have ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ เอาไปใส่โลโก้กันได้เลยนะครับ นี่ตัวแรกกางเกงสีดำรองเท้ากุชชี่สีขาวนะก็จะมาไวหน่อยนะครับคลิปนี้ ไม่ใช่มาไวดิ แล้วก็อาจจะจบไวนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้สูทขาวถุงมือสีดำนะครับ มีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ หน้าก็จะเป็นแบบหน้าหล่อๆนะครับ แก้มแดงนิดนึงครับ ตาดำนะครับ ดำหมดเลยนะครับ แนว boxing นะ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับที่ผมจะมาแจก คลิปเดียวเอาไปสองสกินก็พอนะครับ นี่ประมาณนี้ รองเท้านี่ดีไว้นะครับ สีขาวนะ โคตรสวยครับ นี่หัวเข็มขัดจะเป็นโนหนึ่งนะฮะ นี่ไง ตัวนี้ใส่หมวกกบด้วยนะครับ เครดิตผมลืมไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ละกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีนาฬิกาข้อมือ โลโก้ผมก็ได้ใส่ให้เพิ่มมาแล้วครับ สูทตัวนี้ผมทำเองนะครับ ไม่ได้ไปดูดอะไรมานะ เพิ่งจะนั่งโมทำสีเสร็จนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โคตรสวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สองสกิน นี่ ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใส่โลโก้ได้สองตัวเลยนะครับ สองตัวนี้ผมไม่ได้ใส่โลโก้ไว้ให้นะ ก็เอาไปใส่กันดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย